สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่านพบกันอีกเช่นเคยในช่องเสน่ห์พระเหรียญนะครับ ซึ่งเป็นช่องที่นำเสนอเหรียญรูปแบบต่างๆไม่ว่าจะเป็นเหรียญพระพุทธเหรียญครูบาอาจารย์ เงินตราต่างประเทศธนบัตรสแตมป์หรือของสะสมรูปแบบอื่นนะครับที่มีมูลค่าสูงนะครับ ซึ่งนำข้อมูลข่าวสารการซื้อขายหรือราคา มาให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังได้รับชมรับฟังกันในแต่ละวันนะครับ สำหรับวันนี้ก็มีเหรียญครูบาอาจารย์นะครับมานำเสนอให้ท่านได้รับชมรับฟังกันในรูปลักษณ์ลวดลายหรือรูปแบบต่างๆของเหรียญนะครับ ลงในรายละเอียดเนื้อหาของเหรียญการจัดสร้างปีพ.ศ. หรือวัด ที่จัดสร้างนะครับ สำหรับวันนี้ก็มาดูเหรียญแรกกันเลยนะครับ เหรียญแรก เป็นเหรียญหลวง พระอาจารย์ชวนนะครับ ปัญญาธโรนะครับ เป็นเหรียญสภาพ มีการใช้งานแล้วนะครับด้านหน้าด้านหลัง วัด ท่าลาดใต้นะครับ ห้างทอง เล้งหงนะครับ ซึ่งการออกแบบ ด้านหลังก็จะเป็น หงส์กับมังกรนะครับหงส์กับมังกร จัดสร้างถวายปีพุทธศักราช 2520 นะครับเหรียญนี้ ปีพุทธศักราช 2520 นะครับ เป็นหงส์กับมังกรนะครับของ ห้างทอง เล้งหงนะครับ จัดสร้างถวายนะครับ รายละเอียดของเหรียญนะครับซูมกันให้ดูชัดๆ ลวดลายรูปลักษณ์มีความเข้มขลังนะครับ ด้านหน้านะครับด้านหลัง สภาพมีการใช้งาน หงส์กับมังกรครับมีเลขยันต์อักขระเลขยันต์อยู่ด้านหลังนะครับ ขอบข้างเหรียญจะแบน ต่อไปเหรียญที่2นะครับเหรียญที่2เป็นเหรียญจอบนะครับเหรียญจอบ ของครูบาอาจารย์ครับเหรียญจอบเล็กขนาดเล็ก เป็นหลวงพ่อ ขวัญนะครับหลวงพ่อขวัญรุ่นพิเศษ หลวงพ่อขวัญรุ่นพิเศษ เหรียญจอบมีความเข้มขลังนะครับเหรียญนี้ ด้านข้างนะครับ ด้านล่างเหรียญ ด้านหน้าเหรียญนะครับ หลวงพ่อขวัญเหรียญจอบเล็กนะครับ เหรียญต่อไปนะครับเหรียญต่อไป หลวงพ่อแบนนะครับ ปาสาคโร ปาสาคโกนะครับ ด้านหน้าเหรียญ ด้านหลังของเหรียญนะครับด้านหลัง รุ่นสร้างมณฑปปีพุทธศักราช 2548 นะครับ วัดเดิมบางอำเภอเดิมบางนางบวช จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับเหรียญนี้ มีอักขระเลขยันต์มี การต่อโค้ดด้านหลังด้วยนะครับสำหรับเหรียญนี้ รุ่นสร้างมณฑปปีพุทธศักราช 2548 ครับวัดเดิมบางนะครับวัดเดิมบาง ขอบด้านข้างเหรียญนะครับ ก็ดูกันไปครบแล้วนะครับสำหรับเหรียญครูบาอาจารย์ทั้งหมดทั้ง3เหรียญนะครับ ซึ่งเป็นการจัดสร้างตามวาระตามโอกาส ต่างๆปีพ.ศ.ที่ต่างกันรูปทรงรูปลักษณ์ของเหรียญต่างกันไปนะครับ ตามความเชื่อความเคารพศรัทธาในแต่ละบุคคลที่เคารพเลื่อมใสนะครับ การจัดสร้างเพื่อเป็น ที่ระลึกในงานต่างๆ ก็ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ในการรับชมรับฟังของท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ เพื่อดูลวดลายรูปทรงรูปลักษณ์ ความสวยงามนะครับความมีเสน่ห์ของเหรียญไปในตัวนะครับซึ่งมีหลากหลายแบบต่างกันไป ก็อย่าลืมให้กำลังใจ ผู้จัดทำนะครับในช่องเสน่ห์พระเหรียญกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดข้อมูลข่าวสารต่างๆเกี่ยวกับช่องเสน่ห์พระเหรียญนะครับซึ่งนำข้อมูลดีๆมาให้ท่านได้รับชมรับฟังกัน ในทุกๆวันนะครับ สำหรับวันนี้ขอขอบคุณทุกท่านนะครับสวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่านพบกันอีกเช่นเคยในช่องเสน่ห์พระเหรียญนะครับซึ่งเป็นช่องที่นำเสนอ เหรียญรูปแบบต่างๆไม่ว่าจะเป็นเหรียญพระพุทธเหรียญครูบาอาจารย์ เงินตราต่างประเทศของสะสมรูปแบบอื่นสแตมป์หรือธนบัตร ที่มีราคาสูงราคาแพงมาอัปเดตให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังได้รับชมรับฟังกันในเรื่องของราคาในปัจจุบันนะครับ ส่วนในเรื่องของเหรียญ ครูบาอาจารย์ เสน่ห์ แห่งพระเหรียญนั้น ทางผู้จัดทำได้ นำเหรียญรูปแบบต่างๆมาให้ชมกันทีละเหรียญให้ดูลวดลายรูปทรงลักษณะโอกาสในการจัดสร้างนะครับวัตถุประสงค์ในการจัดสร้างปีพ.ศ. หรือแบบอื่นๆให้ท่านได้รับชมรับฟังกันนะครับซึ่งเป็นเสน่ห์ของเหรียญในแต่รูปแบบที่แตกต่างกันไปตามความเชื่อความศรัทธา ในการเคารพนับถือของลูกศิษย์ลูกหานะครับในครูบาอาจารย์ต่างๆครับ สำหรับวันนี้ก็คือเหรียญแรกนะครับเหรียญแรก หลวงพ่อกวยนะครับหลวงพ่อกวยวัด โคสิตารามนะครับ อำเภอ สรรคบุรีนะครับจังหวัดชัยนาทนะครับเหรียญนี้เป็นเหรียญที่ใหม่อยู่นะครับด้านหน้า ด้านหลังเป็น หลวงพ่อเตี้ยนะครับหลวงพ่อเตี้ยพระครู พิพิธกิจจานุรักษ์นะครับ วัดสามเอกอำเภอเดิมบางนางบวชจังหวัดสุพรรณบุรีอันนี้เป็นด้านหลังของเหรียญนะครับ ด้านหน้าก็จะเป็น หลวงพ่อกวยนะครับวัดโคสิตาราม จังหวัดชัยนาทนะครับด้านหน้า ด้านหลังนะครับ ด้านหลัง ทีนี้เรามาดูกันชัดๆในรูปแบบของเหรียญนะครับ ด้านหน้าเหรียญนะครับ ด้านหลังของเหรียญ ด้านข้างเหรียญนะครับ หลวงพ่อกวยนะครับหลวงพ่อกวย หลังหลวงพ่อเตี้ย เหรียญต่อไปนะครับ เหรียญหลวงพ่อเดิมนะครับเหรียญหลวงพ่อเดิม ด้านหลังของเหรียญนะครับ ฉลองศาลาหลวงพ่อเดิม 80 ปี วัดหนองบัวนะครับ วงเล็บหนองกลับ จังหวัดนครสวรรค์นะครับ ปีพุทธศักราช 2466 ถึง 2546 นะครับ ด้านหลังของเหรียญเป็นเลขยันต์อักขระคมชัดสวยงาม ด้านหลังของเหรียญนะครับ เหรียญต่อไปก็เป็นเหรียญขนาดเล็กครับของหลวงพ่อเดิมเหมือนกันครับ วัดหนองโพอนุสรณ์ 40 ปีนะครับ ปีพุทธศักราช 2494 ถึง 2534 นะครับ เหรียญขนาดเล็กเหมาะสำหรับ เด็กๆหรือลูกหลานนะครับ หลวงพ่อเดิม ซูมให้ดูชัดๆนะครับ ก็ดูกันครบแล้วนะครับสำหรับเหรียญครูบาอาจารย์ หลวงพ่อเดิมหลวงพ่อกวยนะครับ ซึ่ง มีรูปลักษณ์ที่แตกต่างกันไปจัดสร้างตามโอกาส ของลูกศิษย์ลูกหาที่เคารพศรัทธานะครับสำหรับเหรียญรูปแบบต่างๆของครูบาอาจารย์ ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ช่องเสน่ห์พระเหรียญนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดในการรับชมข้อมูลข่าวสารต่างๆรูปลักษณ์รูปแบบของเหรียญต่างๆในช่องเสน่ห์พระเหรียญนะครับ สวัสดีขอขอบคุณทุกท่านนะครับสวัสดีครับ
เหรียญท้าวเวสสุวรรณนะครับกำลังเป็นที่นิยมของ ผู้ที่เคารพบูชาเลื่อมใสนะครับ ท้าวเวสสุวรรณนะครับ วัดบ่อกรุอำเภอเดิมบางนางบวช จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับจังหวัดสุพรรณบุรี อักขระเลขยันต์คมชัดนะครับ ดูหน้าท่าน ท้าวเวสสุวรรณนะครับ เข้มขลังนะครับ ท่านก็คงพอทราบประวัติของท้าวเวสสุวรรณเป็นอย่างดีกันแล้วนะครับ ก็จะมีหลายวัดหลายรูปแบบที่มี การจัดสร้างในปัจจุบันนะครับท้าวเวสสุวรรณ นี้อักขระเลขยันต์คมชัดนะครับ รุ่นชนะมารนะครับรุ่นชนะมาร ขอบด้านข้างเหรียญนะครับขอบด้านข้างเหรียญ ให้ดูหลายๆมุมนะครับหลายๆมุม ก็ดูกันครบแล้วนะครับสำหรับเหรียญกระไหลทองทั้งสองเหรียญนะครับ ซึ่งเป็นของจังหวัดสุพรรณบุรีทั้งสองเหรียญเลยนะครับ เป็นเหรียญใหม่นะครับแต่ว่ามีความเข้มขลังในตัวนะครับมีเสน่ห์ในตัวเหรียญนะครับ บ่งบอกถึงวัตถุประสงค์การจัดสร้างนะความเคารพนับถือเลื่อมใสในครูบาอาจารย์ของผู้จัดสร้างนะครับ ซึ่งก็ เป็นที่ประจักษ์ในเหรียญต่างๆ ที่ช่องเสน่ห์พระเหรียญได้นำเสนอให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันนะครับ ก็ขอฝากทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังก็ ขอความกรุณานะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะครับเพื่อไม่ให้พลาด ในการรับชมรับฟังเหรียญครูบาอาจารย์เหรียญพระพุทธเหรียญรูปแบบต่างๆนะครับ เพื่อ เป็นประโยชน์ หรือทราบข่าว ข้อมูลต่างๆของเหรียญหรือแม้กระทั่ง ราคาเงินตราต่างประเทศนะครับธนบัตรหรือเม็ดสแตมป์หรือมี สิ่งของต่างๆที่มีราคาสูงนะครับ ช่องเสน่ห์พระเหรียญก็จะนำมาเสนอให้ทุกท่านได้ทราบในทุกวันนะครับซึ่ง ทางช่องจะ อัปเดตหรือลงคลิปให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง รับชมกันทุกวันนะครับเพื่อเป็นประโยชน์แก่ตัวท่านเองนะครับซึ่งทีมงานเราจะได้ไปหาข้อมูลข่าวสารมาลงให้เป็นประโยชน์นะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังกัน หากมีใครมีข้อสงสัยหรือมีเหรียญหรือ เงินตราต่างประเทศ สามารถไลน์ติดต่อสอบถามทางช่องเสน่ห์พระเหรียญได้นะครับ เพื่อเป็นประโยชน์แก่ท่านเองนะครับซึ่งทางช่องจะลงให้ท่านไว้ในช่วงท้ายนะครับ ก็ ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังกันสำหรับ ช่องเสน่ห์พระเหรียญนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่านพบกันอีกเช่นเคยในช่องเสน่ห์พระเหรียญนะครับซึ่งเป็นช่องที่นำเสนอเหรียญแบบต่างๆให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังได้รับชมรับฟังกันในทุกวันนะครับเพื่อเป็นประโยชน์ แก่ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับโดยทางช่องจะมีการอัปเดตเงินตราต่างประเทศนะครับ ธนบัตรหรือสแตมป์หรือสิ่งของมูลค่าสูงนะครับที่ มีการซื้อขายกันจริง ซึ่งมีมูลค่าเป็นราคาเป็นล้านนะครับเป็นแสนเป็นหมื่นหรือ สูงกว่านั้นนะครับซึ่งนำมาเสนอให้ทุกท่านได้ชมได้ฟังกันในทุกๆวันนะครับซึ่งช่องเสน่ห์พระเหรียญจะ ลงคลิปวิดีโอให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังทุกวันอย่าลืมกดติดตามกด ไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะครับเพื่อไม่ให้พลาดในการรับชมรับฟังเหรียญรูปแบบต่างๆนะครับในช่องเสน่ห์พระเหรียญนะครับสำหรับวันนี้ก็มาดูเหรียญแรกกันเลยนะครับเหรียญแรกซึ่งเป็นเหรียญ ของครูบาอาจารย์นะครับเหรียญครูบาอาจารย์หลวงพ่อไวนะครับหลวงพ่อไวเป็นเหรียญกไหลทองขนาดเล็กนะครับ ซูมกันให้ดูชัดๆในเนื้อหาลวดลายของเหรียญครับ ซึ่ง บ่งบอกของ การจัดสร้างนะครับ ของลูกศิษย์ลูกหาหรือผู้ที่เคารพนับถือท่านนะครับ รูปลักษณ์ของเหรียญต่างๆครับอันนี้เป็นด้านหลังนะครับด้านหลังของเหรียญ พระอดุลธรรมเวทีนะครับ จังหวัดอยุธยานะครับ วัด บรมวงศ์ อิ สอนวรารามนะครับเป็น ด้านหลังเป็น พระพุทธนะครับพระพุทธ ด้านข้างเหรียญนะครับด้านข้างเหรียญ ซึ่งดูไปพร้อมๆกันเลยนะครับดูไปพร้อมๆกันเลย อันนี้ด้านหน้าของเหรียญนะครับ ซูมกันให้ดูชัดๆซึ่ง ช่องเสน่ห์พระเหรียญจะนำ รูปลักษณ์ของเหรียญต่างๆมาให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังได้รับชมรับฟังกันทุกวันนะครับ อย่าลืมเข้ามาดูในทุกวันด้วยนะครับ กดไลค์ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจ แก่ผู้จัดทำนะครับช่องเสน่ห์พระเหรียญนะครับ วัดท่าพูดนะครับ เหรียญพระพุทธนะครับ ลวดลายสวยงามมากเลยนะครับเหรียญนี้ วัดท่าพูดนะครับ มีกนกด้านข้างของเหรียญนะครับกนกด้านข้างของเหรียญ ด้านหลังของเหรียญก็เป็นอักขระเลขยันต์นะครับ ปีพุทธศักราช 2553 นะครับ อำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมนะครับ นครปฐม เลขยันต์ยังคมชัดสวยงามนะครับมีเสน่ห์มีมนต์ขลังในตัวนะเหรียญนี้ ท่านใดสนใจก็สามารถไลน์มาสอบถามได้นะครับในเหรียญต่างๆหรือจะส่ง รูป เหรียญเพื่อมาสอบถามหรือเงินตราต่างประเทศนะครับ ก็สามารถติดต่อมาทางไลน์ได้นะครับ เหรียญพระพุทธนะครับ มาดูเหรียญ ที่3นะครับเหรียญที่3ลวดลายสวยงามเป็นลายกนกด้านข้างเหมือนกันนะครับเหรียญพระพุทธ ซูมกันให้ดูชัดๆนะครับ พระพุทธ พระมงคลบพิตรนะครับ อยุธยานะครับ พระมงคลบพิตร อยุธยา มาดูด้านหลังของเหรียญนะครับด้านหลังของเหรียญ สวยงามนะครับมี ยันนะครับ เลขยัน ปีพุทธศักราช 2533 นะครับเหรียญนี้ ดูความ งดงาม ความมีเสน่ห์ของเหรียญนะครับ มีมนต์ขลัง บ่งบอก ความเคารพนับถือความศรัทธาของผู้จัดสร้าง เหรียญนะครับ อันนี้ด้านข้างเหรียญนะครับ ด้านหลัง ด้านหน้า ก็ดูกันครบทั้ง3เหรียญนะครับสำหรับวันนี้ ในช่องเสน่ห์พระเหรียญนะครับซึ่ง นำเสนอเหรียญครูบาอาจารย์เหรียญพระพุทธ เหรียญแบบอื่นๆนะครับให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังได้มารับชมรับฟังใน รูปลักษณ์รูปลาย รูปลักษณ์ของเหรียญนะครับลวดลายของเหรียญนะครับ เพื่อ เป็นประโยชน์แก่ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่าน หากใครเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อ เป็นกำลังใจให้ผู้จัดทำด้วยนะครับ ซึ่งจะมีการนำเสนอราคาเงินตราต่างประเทศนะครับไม่ว่าจะเป็นเหรียญธนบัตร หรือสแตมป์หรือของที่มีมูลค่าสูงเป็นล้านเป็นแสนนะครับ ซึ่ง มีการซื้อขายกันจริงนะครับซึ่งทีมงานเราได้ไปค้นคว้าศึกษามา ก็นำมาเสนอให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันนะครับอย่าลืมเข้ามาติดตามรับชมรับฟังกันในทุกวันนะครับเพื่อ เป็นประโยชน์แก่ท่านเองหรือจะเข้ามาดูย้อนหลังก็ได้นะครับเข้ามาดูย้อนหลังในช่องเสน่ห์พระเหรียญนะครับหากใครมีเหรียญหรือมีข้อมูลสอบถามอะไรเพิ่มเติมก็สามารถติดต่อทางไลน์ของ ช่องเสน่ห์พระเหรียญได้เลยนะครับก็จะนำลงไว้ให้ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังกันในช่องเสน่ห์พระเหรียญนะครับอย่าลืมกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้แก่ช่องเสน่ห์พระเหรียญนะครับกดไลค์กดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดข้อมูลข่าวสารดีๆจากเรานะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ